คลิปอะไรนะ
บีบสิว
ตัว
อ๋อ ต้องดูคลิปกินขี้อะไรเงี้ย
เฮ้ย ตัวตัว โก้กวย
ว่า
กวยโก้กวย กวยโก้กวยโก้โก้กวยตัวกวย
กลัวอีกแล้วเหรอ กลัวเดี๋ยวพี่เดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ทำไมมันแปลกๆไงก็ไม่รู้อะ
เออ
โก้กวยกวยโก้พูดไปพูดมาเป็นคอกระเครียด
เอ้าน้องมิ้นเหรอครับเนี่ยสวัสดีครับ เอ้าเอ้า นี่คือผลของการนั่งกินข้าวแล้วเล่นเกมไปด้วย
อยู่กับพี่นะ อยู่กับพี่นะ อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่ เฮ้ยหวัดดีเดียใครวะไปละ
เออใครวะ เมื่อกี้ยังอ่านชื่อมันอยู่เลยไม่ใช่เหรอ
เนี่ยก็แล้วสิ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
เป็นป่ะพี่มันเป็นป่ะเป็นป่ะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
อ้าว
อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
อ้าว
หลุดนะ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 ไปละ หลุดเปล่าวะ
โอ้ยตกใจฮะ อยู่ๆวิ่งมาจะจูบกันจะจูบลุงเรื่อยครับน้องเนีย
อยู่กับพี่
ย่ำกลวย
อยู่กับพี่อยู่กับพี่
ใช่ไหม
หลุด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  หลุดครับหลุดครับ
เฮ้ยเฮ้ย ไม่นะ
บอกแล้วว่าหลุด
เฮ้ย
ก็รู้แล้วก็ไม่คิดว่าจะวิ่งมาเจอ
โอ้ย
พวกเขาดักทางแบบ ทางเลยอ่ะโอ้เกิน
เอาเวลานี้กินข้าวจะได้ใจเย็นๆนะครับ
ใช่
ใช่ อ่า
สวย สวยจุก ชื่ออะไรนะมินใช่ไหมมินจุกได้หนึ่งเครื่องสวยมินสวย ลืมชื่อแล้วอยู่กูลืมชื่อเขาทันทัน
ผมมีบอลโลไทม์ป่ะ
ใช่แต่ผีมันผีมันไม่ตามใครเลยผีมัน ผีผีมันเจอคน ก็ผีไปไกลไกลมากแต่มันไม่ตามพี่แต่ไกลมากโก้ช่วยได้ไกลจัดจัดเลย
ที่ซ่อมอยู่ไม่ใช่เหรอ
ใช่
เขามีตาดำ
ก็กูตาดำก็ให้กูให้กูช่วยจริงเหรอได้นะ
ไม่ผมไม่ช่วยผมไม่ช่วย
พี่ดึงผีอยู่เจอผีไม่มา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 ผีมาผีมาผีมาแต่ถ้าช่วยแล้วอาจจะกลับจะช่วยเลยช่วยเลยอาจจะกลับแต่ช่วยเลย
ผามีผามี อาจจะกลับช่วยเลย
ใช่อยู่กับพี่อยู่แต่อาจจะกลับ
โบโรทำ พี่โบโรทำนะ
กลับครับกลับครับกลับจริงครับ
หมด
กลับนะน้อง
ไม่ไม่รู้กลับ
เดี๋ยวพี่เล่นให้
ไม่รู้กลับไปหรือไปเครื่องติดไม่แน่ใจ
โอ้ยมีขี้มาตรงนี้
มาฮิวหนู
กลับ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 ไม่ฮิวไม่ฮิวกลับกลับกลับจริงกลับจริงกลับจริง
ไปกีมิ้นมิ้น
โอ๊ย
แทงหลังแทงหลังแทงหลัง แทงไหมโคบไว้กำลังเดินเดินไปเรื่อยอยู่
มี skill ไกล
ไม่อุ้มไม่อุ้มไม่
เฮ้ย
ไปไกลๆลุกเองลุกเอง
โดนได้ไงวะน่ะ
ไปไกลๆไปไกล
อุ้มปะ โอเคโอเคโอเค
มีรูนด้วยเว้ย
โอ้โห รู้เรื่อง
ๆต้องยังไม่ใช้ดีกว่าไอ้ท่าเนียมา
มันขังพิเศษพี่แล้ว
เขาเขาไม่ให้เขาไม่ฮิวต่อ
อืม
โอ้กลับว่ะไปก่อนไปก่อน
พี่ท้ายหนูโดนอยู่ดี
มีฮิวตัวเองปะผีไปฮิวขอบขอบแบบก่อนเดี๋ยวเราเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากผี
อืม
โอ้ลุง
ไม่ไม่ไม่ ผีเจอเพื่อนว่ะ
สถานการณ์อย่างนี้ลุงยังคาบบุหรี่อีกเหรอ
ไม่ผีอยู่นี่ผีอยู่นี่อย่าผีเพิ่งมา
ฟันเพื่อนฟันเพื่อน
อยู่นอนเขาก่อน เอ้าแตกอะไรวะเอ้าฮิวสิครับ
เออไอ้สัตว์เหี้ย
มาแล้วว่ะ ทันอยู่เดี๋ยวเดี๋ยวรับให้ไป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 สิ เจอใครวะ เวนกเออเจอพี่อ่ะถูกแล้วมา ใจเย็น ใจเย็นใจเย็น
อืม
เอา
เอ้า
เอ้ากูลากใส่เพื่อนเหรอกูไม่ผิดนะกูจุกอยู่
อืม
พี่ฮิวก่อน
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวลากลากยาว เดี๋ยวเดี๋ยวเองต้องช่วยเพื่อน เดี๋ยวขอไปหาบ้าน ไปหาไม้ก่อนได้ไม้ละ
เกินมึงโดนปัดประทัน
อืม ถ้ามันไม่วิ่งมานะ
ฆาตกรยังวนๆแถวเพื่อนอยู่
เดี๋ยวพี่บอกด้วยถ้า
ฆาตกรฆาตกรเจอใครปะมันไม่มาหาพี่หวะเจอใครไม่รู้ที่งั้นอ่ะ
เอ่อ เดี๋ยว
เขามีโทเทมไฟด้วยนี่
เฮ้ยมันเจอคนแต่มันไม่เจอพี่
เจอผม
เจอผมนะ
มันกลับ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  กลับมันกลับมันกลับ
เดี๋ยวเดี๋ยว
พี่โก้
เดี๋ยวต้องไปล่อไกลๆ
ครับ
มีหน้าทำมีหน้า
ของพี่นาฏนี่คือ
เขามีเขามี
เจอผมเจอผมช่วยเพื่อนได้
พี่ก็อยู่กับโก้อะเดี๋ยวพี่วิ่งคนกับโก้แล้วกัน เฮ้ยไม่ไม่กลับไม่กลับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ทันสองทันสองทันสอง
โอ้โหยัดแม่มัน อื้อหือ skill แม่งโคตร
ช่วยได้ปะเนี่ย
ช่วยแล้ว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 
ใช่ได้ใช่ได้ มันไล่ไล่พี่มันไล่พี่
เพื่อน
ไม้เรียงกันเลยเว้ยไม้เรียงกันเต็มเลย
ฮิวได้เพื่อนเพื่อนฮิวได้เพื่อนเอ้ยมึงวิ่งสักไกลเลย
ช่างมันช่างมัน
โอ้โหโคตรเสียเปรียบเลยถ้าพับไม้ตอนมันง้าง skill สองอะ โคตรโคตรแพ้ทางเลยอะ
มันต้องมีตายยากซึ่งพี่ไม่มี
เอาตรง คือพับไม้มันจะเสียจังหวะใช่ไหมคือมันกดคลิกขวาลากแถบเลย
ใช่ มันต้องพับมันต้องเปก่อนตัวที่มันตัวที่มันต้องเปก่อนเลยคือกระต่ายกับตัวเนี้ยกระโตยกระโตย
พับไม้เกือบหมด
เฮ้ยมันมันไปเครื่องติด
ใช่
ใช่เห็นแล้ว มันมาหาพี่นะ
ช่วยได
อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่กับพี่อยู่เลยอยู่เลย
ช่วยได ช่วยได ช่วยได
อยู่กับพี่
ช่วยได
อยู่กับพี่นะ อยู่กับพี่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 
ขอบคุณครับ
กลับกลับไหมไม่รู้แต่อยู่กับพี่อยู่ ไม่กลับไม่กลับไม่กลับยาวยาวยาวไม่กลับ
อ้าว
อยู่เฉยดิจะวิ่งไปไหนเนี่ย
โอ้โหนี่ไง ยาวครับยาวครับแต่น่าแต่น่าจะล้มแล้ว
เพื่อนเหยียบขี้กูว่าแล้ว
อ้าวอยู่กับอยู่กับพี่อยู่อยู่พี่อยู่ ยังอยู่กับพี่
แทงค่ะ
ยังอยู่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 
พี่นะ อ๋อพี่ก็อยู่พวกผมนี่แหละนะ
ใช่ อ้าวกูรักใส่มึงอย่างนี้เหรอก็กูจุกอยู่อ่ะก็กูวนไม้อยู่
โอ้โห
อ๋อจ้า
กูวนไม้อยู่ยังไม่พักไม้สักแผ่นเลยหน้าบ้านเนี่ย
มันเล็กมีเครื่องป่าวะ
บ้านได้ปั่นเอาครับ เดี๋ยวเหลือในโรงเรียนอ่ะยังไม่ได้ปั่น
โอ๊ยไอ้เหี้ยเอ้ย ยา
มันมันส่งไปไหนวะ เฮ้ยใกล้ใกล้พี่เหรออยู่ใกล้พี่เหรอ
ใกล้ผมใกล้ผมใกล้ผม
โอเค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  ผีมันไม่อยู่กับพี่นะ มันเจอผีเจอคนแน่ๆถ้าไม่เจอโก้อยู่ก็อยู่กับเพื่อนอ่ะโก้ช่วยได้ไหม
ได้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 
โอเคโอเคโอเค
ฮีน
ทีเลยแทงหลังไม่ได้อยู่แล้ว
อ๋อนี่คือแทงหลังไม่ได้ไปตัวเนี้ย
อยู่กับพี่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 
ได้
อยู่กับพี่ อยู่กับพี่นะอยู่กับพี่นะ
โอเคพี่
พี่พับไม้บ้านเล็กแล้วไม่ไหวแล้วไอ้สัตว์
เอ้าร้องทำไมวะ ข้างในใช่ไหมมีเครื่อง
พี่ล้มว่ะ พี่ล้มพี่ล้มพี่ล้มแต่ยากไม่มีล้มล้ม
พี่มาอันนี้อีกแล้วเหรอ พี่ยังไม่โดนอันนี้ไม่ใช่เหรอ
เอา หลบได้หลบหลบได้หลบใครวะเนี่ยหลบ กูตาย
พี่ไป อ้าว
อ้าวหลบกูเหรอ
อ้าว
อ้าวสวยดิ
พี่มันเป็นแผนผมเอง แผนก็เฮี้ยแล้ว
ไม่โก้กูจุกตรงนี้อยู่กูวนตรงเนี้ยสี่ห้ารอบ
เฮ้ยเจอกูอีกแล้ว
ไม้ไม้คือบ้านเล็กพับแล้วนะแต่ กลางแมปยังไม่พับเลยสักแผ่น
ยังเอ๋ย
อืม
ไปช่วงช่วยน้องหน่อยใครยังไม่โดนแขวนนะ
เฮ้ยอย่าฉายอย่างนั้น
ไปบังให้น้องหน่อยน้องเฟสสุดท้าย
ก็จะบังไงเขาเขาไม่ยอมให้บังไม่กล้าบังเดี๋ยวเดี๋ยวแตก
ไม่กล้าบังก็ไม่ต้องบัง เอารอให้
เอาใจเย็นเพื่อน
มีลูกเองปะยังไม่กดนี่หว่าโอ้แต่มันโมลินี่หว่า
เอา โอ้ไม่ตามเวน
โอ้โห
เอาตายแล้วเหรอเออใช่ว่ะตายเลย
ถือว่ากินข้าว
อะไรเรา ใจเย็นดิโอ้โห เออมาดิ
โอ้โหลากขี้เต็มเลยชิบหาย ย่ำยังอยู่ปะ
ตายแล้ว เอือมี
โอ้สวยเพื่อน
สวยเพื่อน มีแทงหลังนะ แต่ต้องรอกูโดนแขวนก่อน
ตามตาม ไม่นะเอ้า
ไม่รู้มีโนวันหรือเปล่าคือล้มก่อนที่เครื่องจะติด เอ้าเฟสหนึ่งเหรอสบายยาว ลากร ไม่อยู่กับใครเลยโอเค ช่วยได้นะ
เปิดประตูอยู่พี่
ประตูโก้ ก็ก็โก้เก้าเก้าไว้ก่อน
เก้าเก้า
ใช่
ผมเฟสท้ายนะ ถ้ามีโนวันผมก็เรียบร้อย
เดี๋ยวพี่เดี๋ยวกูเทสได้
ไม้เต็มเลยอยู่ทางอ่ะ
อยู่กับพี่อยู่กับพี่แต่พี่หลบแล้วล่ะเฮ้ยวิ่งเร็วมากโก้ผมว่าโนวัน
ประตูนี้พี่ประตูนี้ประตูนี้ ไม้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  เนี่ยมันจะแพ้ทางตรงเนี้ยพี่เห็นไหมนั่งพับไม้แล้วมันลากใส่
น่าจะโนวัน ไม่ไม่วิ่งเร็วจัดเลย น่าจะโนวันมีแทงหลังอยู่ ถ้ามันอุ้มพี่เปิดเลย
แม่งเฮ้ยผมต้องออกว่ะ
เปิดเลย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าอย่าเปิดเลย
แม่งเฮ้ยเดินติดอีกเจ้ากรรมนายเวร
เขารู้เขาไม่
ไปแล้วกูไปแล้วกูไปแล้วกูผมออกนะ
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เออรอด
เขาไม่อุ้มหรอก
แทงหลังพี่ขีดเดียวประเด็นเนี่ย
ถ้าไม่มีลูกเอง
หมดแล้ว
เนียอยู่ปะ
ไม่ทันว่ะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร สวยแล้ว ไมโก้สังเกตไหมรอบๆแมทไมโก้ไม้เหลือเพียบเลย
โอ้โห มันต้องมีโนวันแน่นอนเลยใช่ไหม
ที่เก็บไว้ให้ ไม่มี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 วิ่งเร็วมาก น่าจะน่าจะขั้นสามเร็วจัดเลย
เรียบร้อยเพื่อน
ไม่ไม้เหลือเยอะมากเลยเพื่อน มาเยอะจัด
พี่กิต ทันปะวะ เรียบร้อย
เฮ้ยไม่มีโนวันเหรอ
ตายหมด ตายหมด
พี่คานออก
รหัสก็ไม่มีเพื่อนกู
พี่คานออก
เฮ้ยไม่โดนเอ้า
ไม่รู้ว่าพี่คานทันไหม มันต้องเลือก ประตูอยู่นั่น ประตูอยู่นั่น ไม่ประตูอยู่นั่น
เดี๋ยวมันอุ้มไปส่งเดี๋ยวมันอุ้มไปส่งพี่
ใช่เหรอ
ใช่ใช่ โอ้โห เพื่อนโดนขังมาหน้าประตูเลยพี่ คือผมไม่ออกก็ไม่ได้อ่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรดีแล้วดีแล้ว
ผมก็เฟสสุดท้ายแล้ว
ให้โก้จะให้พี่จะให้โก้ดูไม้ไม้เหลือเยอะไหมไม่จะพับสักแผ่นยาวๆวิ่งชิวๆมันต้องมันมันต้องพับก่อนเลยอ่ะไอตัวเนี้ยกับตัวขวานนะถ้าเกิดมันเม็ดเดี๋ยวมันสั้นนะ ปล่อยจริงเหรอ อย่านะ ตาดำจะไม่มอง
มันหาไม่เจอเปล่า เอ้า เอ้าเฮ้ย เหมือนจะคานรอดว่ะ
ไม่ตาดำที่มีพี่จะไม่มองมัน
มองพี่ก็โดนมันอุ้มเด็ก เพื่อนตายว่ะ ไหนดูที่มันตายไงวะในกรงเนี่ย อุ้ย เฮ้ย
แทง
พี่ อ้าวรอดสองเฉย
ต้องมองไหมมองมองมอง ฆาตกรอยู่ไหนไม่ฆาตกรไม่
ปล่อยเหรอ เขาปล่อยเหรอ
ฆาตกรปล่อยพี่
เอ้าทำไมแรงไม่ขึ้นอ่ะ
ใช่เหรอ
อ๋อขึ้นอยู่
โก้พี่สองขีดว่ะ เฮ้ยขีดเดียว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  โก้แต้มจุกพี่ตานี้เท่าไหร่วะ แต้มจุกที่แปดพัน แปดพันสามตาแต่ไม่ติดกันโอเค